ผู binary, ้หญิงเวลาพูดก็ต้องลงจับเนื้อต้ตัวก่อนนโน้ยมาโนลูน้ยมาโน้ลูผู้สุดทนจับผูกโนอลูยืนเฉยไอ้ตนคืนนี้กูได้เมียแน่จั่ผู่ยืนเฉยเลยรอดแตลตลาดเอ ไอ้กุจัน้องยันยื้อเลยนะเด็กคนใจเร็จกูแน่รอให้ลืมทีเนี้ยอน้อยมโนดีน้อยมโนดีพ่อต้อทนจับตาชอตจับนี่้างมือมานานจับหน้ายืนเฉยจับงเฉยเพราะจับไอ้่นน่ะดีใจเชีย ออ๋เน่บูเน่เดี๋ยวดูคู่กูเกี่ยวเหรอมาจากบ้านมาจับเนี่ยแต่งแต่งนต้นแต่งตัวมาต้นใสใช่ไหมทำไมกูบูไล่ตาแต่ชุดมึงทำไมมันเป็นคาร์ลสูคนลก็ไปตบลุงกินน้ำหาลุงกินน้ำไหนกินเนี่ยกินลุงไม่เหรอมาจับตูตามาจับโอ้ยตูตาชื่อน้ำเนาเดี๋ยวเต้นเต้ไม่เกี่ยวกับมึงเกี่ยวกับบูนี่ โชว์แม่แม่เขาสักหนึ่ง ผสมพันกระกบกกระกบันกมกระดินนแม่เลยระเบิดทั้งขีเธอจะรุนแรงอะไรขนาดนี้ขอโทษที่ทททจะพี่ต้องใช้ตะโพงหนึ่งไปเอ๊ะต้องมาต้องใช้ตะโพงทีมัน,ดน,นเด้าเลยหน่อยเสียงมึงเป็นอะไรแม่ปอกก่อนรับเลยนะถ้าคุยกับผู้ชายผู้หญิงผู้ชายจะต้องเสียงอีกเสียงหน่อยเอางี้เขาบังเนี่ยเขาบังแค่เอวพอ,อมันไปทั้งบ้านเด้าเลยอ่ะ เน <mat semester. S 1> mm ่มาดูลูกบอลทับแน่ปั๊ม น้องเแล้วก็ทำไมนองพี่อย่างนั้นะพี่กอเอรนะทำไมถึงร้องไม่ได้เนั้นมึงใครเนี่ยจำไม่ได้เลยขอโทษครับนั่งละมาลของ้มนครับเมื่อกี้แม่ฝากพักมาให้นะครับนี่ตรงนี้นะครับแม่ทองจริงป่ะแม่เนี่ยใชได้ของแท้ของแท้ต้องเป็บัตได้ิอยครับคุยแ้ไหมไม่รู้เฮ้ยคุณสภะ ขอบคุณนะครับมานะครับขอบคุณนะครับต้หลับราจลน้ำใจนะครับที่มีน้องให้ต้นนะครับวันน um. ี้ก็เป็นที่นิดนึงนะครับไอ้ต้นเอฟซีมึงหนาติดตามเด็กนั่นติดตามเมาลองติดตามมาติดคุกแน่ก็ดีใจนะพวกเราได้มาโครนาอีกครั้งนะครับก็คือก็จะในที่โครนาแต่ว่าใจจากที่นี่นะปักช่องปักช่องนะครับก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวตลาดแทนนะครับที่มาให้กำลังใจทีมงานบ้านบารมีนะครับบ้านบารมีก็รู้สึกว่าชาวโคราชก็เหมือนบ้านหลังที่สองนะับพี่น้องที่กำลังโอ้โหบวันใจชาวเกษตรกรสารพัดที่มึงจะหาได้ในตลาดสดที่ได้ตลาดแทนที่นี่โตใครไม่แทนตลาดแทนเอาไปฟังได้ไหมอันนี้พี่คืนได้ไหม ขอบคุณนะครับแอะขอโทษนะครับให้กูมาเหมือนย่าเนี่ยกูควายมันเลยเลยก็ให้ก็ดีแล้วดีแล้วขอบคุณกนล่าก็เหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเราเลยอะไรนะอุ้ยรลางไม่ดีนะนะคุณขนาดขอโทษยังนี้ได้บ้านที่ตกใช่ไหมได้บ้านนี้บ้านเกิดผมเลยเอามั้ยพี่ที่เกิดที่หนองแคเหรอหนองแคไหนตลาดแค่หนองแคมาอยู่กรุงเทพด้วยไปทำไมมันติดกระจายมา อันนี้เรียกว่าตลาดแค่ตลาดแค่โน่งสูงบ้านที่เกิดน่งสูงน่งสูงนั่นเด็กเสียแดงที่เกิดที่ดีใต้แค่เนี่ยี่เล่นป้านเกิดเหรอเออแค่นีนี่เด็กพอดีเนี่ยจ้าวังนี่ดูลูกเขยเขามาเล่นเขาต่างที่ดัดผิดมาดูเขาได้ดิโอเยอะแกะเอาไปเยอะถือว่ารับเขยใหม่เอาไปผมไม่ได้ไปไหนแล้วเอาไปไหนเก็บเงินไปขอเขาหมด ไม่ต้องห่วงครัเดีว่างานพี่จริงๆเดี๋ยวแห่ตั้งแต่โคราชไปบ้านป่๋งนั่งลถนนี่นะเดินไม่ไิดรองเลยโอ้โหจิบหายแท่เดินถึงสีคิ้วกูไม่ฟกบมดจยเอ้เอ้ยสีคิ้วเดินนี่เลยกูดีใจดีใจไม่นี้ดีใจพี่แฟนีิเจแต่ว่าแม่แม่ที่เพียงน้องได้มาให้กำลังใจเราเยอะ ครับเยอะมากมีน้องคนหนึ่งเนี่น้องเสื้อดำเนี่ยพี่กบลองเอาไหมพี่ให้กับน้องให้น้องเขาหนึ่งเขาเสื้อดำเนี่ยนี่ไงนี่ไงถามว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเรียกน้องเติ้ลว่าอะไรเมื่อกี้เรียกคิดว่าอะไรเมื่อกี้เขาไม่ได้ฟังเหมือนกันอย่าพิเติล่าหน่อยพเติลพ่อน้องอีหวาอัวเราะไม่ตับใจเลยับ ยั่ไงู้ไมว่าเขา่าเทียมเ็มที่นะตอนเขิด้นที่ไดนรางวัลไงแล้วเองออกมาพอดีขอตสโกเลยมิตเตลพอน้องยิ้มหวพนอน้องิหวเ่ยดึงว่ามันมีแต่งหน้าแ่งาดูแจ่มใสตาพ่อหน้าพ่อตาพ่อพ่อพ่อพ่่ม่ลูกมึงทำไมไม่เอา่อ้ไปนั่งข้ามึ กูต้องให้เขนั่งเศร้าแล้วลคนมันลุมถ่ายรูปกูนึกว่าพวกมันโชว์งูวันนี้กูกะว่าเอามาให้กูได้ถูกได้เกิดเลยนะวันนี้มากันหมดเลยหนูเมื่อกี้เรียกนะนะคอน้องยี่หวาเหรอใช่กระหน่ำลงต่อยแบบนี้ไหมเด็กน้อยทำไมด้วยเป็นแล้วเด็กเลยเด็กไงคนโตกูกล้าไหมล่ะนี่เขาไม่ด uh ีกูนะ ท้าใครไม่ท้าท้าเด็กโคราชเหรอต่อยพี่นะต่อยกับพี่ไหมเอานี่ของเมืองโคราชนะเว้ยเมืองมังแก่ด้วยหนูบางทีที่ก็เล่นมุกมันเป็นมุกลิเกนี่แหละผู้หญิงโครตรนะเจะเล่นมุกจ้ะแต่มุกจริงไม่ต้องเล่นนะไอ้พ่อน้องที่บ้านเขาเล่นนะารักน่ารัวันนี้ก็รับชมให้จบของเรื่องครับแสดงก็ตีซ้อมเต็มที่ตีซ้อม ทำไมทำเสียงดีใจขนาดนั้นเนี่ยดูเหมือนคนดีใจตรงไหนแต่ลองนี่ไม่ได้ท่ที่อื่นเนี่ยผมอาจจะงอแงครับแต่ถ้าโคราชเนี่ยมเต็มที่เพราะว่าบ้านแฟผมเองอเยมันจะเตมที่ายลูกยไเยเไอไอ้เไต้อ เออเดี๋ยวนี้มึงจะต้องไปเถียงันเลยมึงก็ยอมรับไปแล้วก็มาอยู่ขวานากับกูสอคนกูดิปูเ้ยไม่อยู่แต่ไม่อยู่กับมาไม่อยู่แม้่คังไม่ได้เป็นพ่อยี่หวาเป็นพ่อยีหวาใช่ไหมล่ะเออแต่เป็นผวอีขวัญอ่ะมึงจะรับไปอ่ถามึงไม่รับกวเอาเรื่องเลการตูด้วยูก็ะชอยู่แล้วเห็นอะไรบ้างโอ้หลายอย่างเลย ก็เลยนม่สนุกแน่นอนเราหันมาใส่ถุงน่องทำไม่หันไปทงอื่นก็ไม่หันหันมาใส่ถุงน่องแล้วมันนุ่งผ้าถุงเอาหนังเงือกมึงก็เลยไม่ดูดูได้ป้าจางกูเห็นเม็ดถั่วแดงเห็นอะไรระเม็ดถั่วแดงอ้อนในป้าจาเลยอือมีกี่เม็ดรึเม็ดเดียวมั้งใสในถึงปุ๋ยไอ้แหละไปจมถุงนี่ก่อน ยึดแน่นนอนโดนสิ้นกินยูนังเลยนี่เราบอกว่ากูอยากเป็นกำโดงนี่ไงล้วแล้วไหนจะพูดอ่นี่เห็นไหมในี่คนโคราชข่งแทร่เขาดูนี่กย่แบบนี้ทำไมมึงก็ดูไปเล่นปูเสือดูนี่ใช่ถ้าภาคกลางเขาจะนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งปล่อยหางนี่มีกระเป๋าใบหนึ่งวางตรงนี้มึงเล่นขันไม่ตายเขาก็ห้อยลอยอยู่กันไม่น่าจะเปนมาเล่นโคราช รุกอะไรขำพวกกันผีเข่ามาดูองนั่งเนี่ยใกล้สังไหนเนียนสังไหนกูมาดูเขชอบเขาชอบว่าเข้ไม่ดีวันนี้กฮะวันนี้มาโคราดผมไม่เคยมางานไหนแล้วของกินให้เกยเยอะขนาดนี้มาก่อนโผล่ลงมาขนาดลงพี่นุ๊ มีทุกอย่างอะไรมั้งนี่มากินก so ูไปตอกกินตำสพก็ตอกไปตอกมาแม่งเลยกินเข้ามันไก่เต็กน้อยเต็กน้อยมันเบียดกูเลยเหรอกูติดใจคนตำาสมันอเยเสียงกังดีาำไปก็จักกปิดอะไรนั่นไมันเป็นลีลาการตบเขาเลอยดูคบเลือิ่โดนโต ะะแม่มาเตม่เทงม่เยมีเย,ะเยจะโอมาดูลิเกทั้งนั้นนะและ้วแล้วก็มาเน่ยมจุวงพวงขอบคมากครไแม่น้าที่มาดูาลิเกมานะครับอ่ะอลิเกเล่นก็นั่งไม่วงลิเกเลกันได้ไมแม่ไรุ่นนะรู้ยังมาดูลิเกใส่เสื่อไม่เดียวไปกกันเช้าม่เียวมคเก่งยูงไ ดี่อะไรของเช้าอะไรนะไม่ต้องพูดเฮ้ยเเอยเล่นเนนทราจะแปงแลปงร่างกนแปลงฉากได้เลยไหม่บอเห็นาแลวตั้งนิกับนิดนทาวันนี้เราสอคนคงนกเบรานานก็วอนข้างหน้าจะพบเจอกับสินใดย์ราาุตซนจะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่มีจารเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน แล้วก็วันน no ok ok e> ี้เป็นถึงเวลาที่เราองคนต้องแยทางกันจากกันที่นี้จากกันทุกการัวใจเราจะไม่จากก่อนจากที่จะมอบแหวนวันนี้เป็นแหวนแหงใจอยากที่จะได้นที่นารักที่ต้องเห็นแหวนยืนใือข้นมานั้วดูแวเดินให้ดีนะอินมาแล